โซนนี้ก็คือโซนที่อาจารย์บอกใช่ไหมครับว่ามันจะมีของที่เป็นพิษ
ครับ ครับ
อันนี้นี่คือเหมือนกับว่าหลายๆอย่างที่อยู่รอบตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวใช่ไหมครับอาจารย์
เราเก็บทุกอย่าง
ครับ
นะฮะที่คนไข้ได้รับมาแล้วเกิดภาวะเป็นพิษเกิดขึ้นฉะนั้นมีตั้งแต่ของที่เราเรียกว่าเป็นของใช้ในบ้าน
อืมเป็นคอลเลกชันเลย ค่ะ
ที่บางครั้งเราคิดว่าอาจจะไม่มีอันตราย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
แล้ว
อาจารย์แนะนำได้ไหมครับว่ามันมีวิธีการป้องกันให้ร่างกายเราเนี่ยไม่ได้รับพิษยังไงเท่าที่มาดู
ครับ
อืม
ที่ศูนย์พิษวิทยาของโรงพยาบาล Ramathibodi วันนี้แล้ว รู้เลยว่าทุกอย่างที่ห้ามบริโภคสามารถเป็นพิษกับเรา
เป็น ใช่เป็นพิษได้หมดเลย
ขึ้นอยู่กับว่ามันร้ายแรงขนาดไหนหรือลดอัตราเสี่ยงของแต่ละคนที่จะไปสัมผัสพิษเหล่านั้น
อืม
ง่ายๆเลยฮะบอกว่าภาวะเป็นพิษเนี่ยเกิดขึ้นจากการใช้ผิดขนาด
ค่ะ
นะฮะผิดวิธีเช่นเขาให้ทาเราไปกินเข้าไปอะไรทั้งหลายนะฮะฉะนั้นควรจะเก็บเป็นที่เป็นทาง
วิธี อืม ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะถ้าสารตัวไหนที่เรารู้แล้วว่าจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นได้ในบ้านเราอีกอันนึงที่สำคัญเลยนะฮะก็คือว่าเราชอบเอาสารบางอย่างเนี่ยแล้วก็ถ่ายภาชนะบรรจุเช่นสารกำจัดแมลง
อืมไปใส่ใน
ไปถ่ายเข้าไปในขวดน้ำ
ขวดพลาสติก
แล้วยังไปเก็บเอาไว้ในตู้เย็นยกตัวอย่างหรือที่ที่เก็บน้ำดื่มอีกก็ทำให้เกิดอันตราย
ค่ะ ก็คือควรแยกออกจากของกินเลย
คนไม่รู้เข้ามา ฉันควรจะแยกกันมาให้ชัดเจน
ค่ะ
ผมคิดว่า
ครับ
2-3 อย่างนี้ถ้าทำได้จะป้องกันได้เยอะมากเลย
อืม
ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดอย่างที่อาจารย์บอกเลยครับอ่านฉลาก อะไรก็ตามที่เขาไว้ใช้สำหรับทาใช้ภายนอกก็ห้ามรับประทานเข้าไปภายใน
เรียกว่าใช้ตรงวิธีนั่นเอง
ครับ
ใช้ให้ถูกวิธีแล้วก็อันเนี้ย่ผมชอบที่สุดของอาจารย์คือ
ค่ะ ใช
อะไรก็ตามที่เขาอยู่ในบรรจุภัณฑ์ของเขาที่เขามีฉลากอย่างชัดเจน อย่าพยายามไปเปลี่ยนเลยแค่เก็บให้ดีใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
และตู้นี้คืออะไรครับอาจารย์
ครับก็เชิญทางนี้เลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งของศูนย์วิทยาของที่นี่นะครับในการแก้ภาวะพิษเนี่ยฮะหรือว่ารักษาภาวะพิษเนี่ยบางครั้งเราต้องใช้ยาต้านพิษ
ค่ะ
ครับ
นะฮะคุณสมบัติพิเศษของยาต้านพิษอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเรียกว่าเป็นยากำพร้า
ยากำพร้า
ยากำพร้าฮะ
ยากำพร้าทำไมเป็นยากำพร้าครับ
ยังไงคะอาจารย์
ยากำพร้าหมายถึงว่าเป็นยาที่ไม่ค่อยมีบริษัทอยากจะผลิตเพราะว่าจำนวนที่ใช้อาจจะไม่ได้มียาก
อาจารย์
น้อย
มากนัก
น้อยมากนะ
ไม่คุ้มในการผลิตของเขา
น้อย ไม่คุ้มในการผลิตหรือการที่เขาจะทำตลาดนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ายาพวกนี้เป็นยาช่วยชีวิต
ค่ะ
ครับ
นะฮะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยจริงๆต้องบอกว่าทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศที่ยากจนเนี่ยเราจะมีปัญหาขาดแคลนยาต้านพิษอยู่เรื่อยๆทางเราก็ได้ร่วมกับภาคส่วนอื่นนะฮะจัดให้มีเราเรียกว่าโครงการเข้าถึงยากำพร้ากลุ่มยาต้านพิษเกิดขึ้นเราก็เอาข้อมูลของศูนย์พิษวิทยาที่เนี่ยนะฮะที่บอกว่าเรามีพิษตัวไหนเกิดขึ้นแล้วไม่มียาอยู่เราก็เอามารวบรวมกันแล้วก็ในที่สุดก็จัดหายาที่คิดว่ามีความจำเป็น
อืม
นะฮะเข้ามาในประเทศไทย
อื
ครับ
นะฮะคราวนี้อย่างที่เรียนครับว่ายาพวกนี้มีไม่เยอะแล้วก็น้อยยาบางตัวแพงมากยาบางตัวขวดหลายแสนก็มี
ม ค่ะ โอ้
ในตู้นี้นะครับ
อย่างเช่นอะไรครับ
ยาที่เราเอาไว้รักษาเขาเรียกว่าเป็น botulism เมืองไทยเรารู้จักกันคือโรคที่เกิดจากการกินหนอนไม้ปี๊บ
Botox
ถ้าไม่เกิดการอ่อนแรงไปทั้งตัวเลย
อืม
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆเกิดอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าที่บ้านเราเจอเยอะ
ครับ แล้วถ้าเกิดมีผู้ป่วยที่จะต้องใช้ยาตัวนี้ขึ้นมาจริงๆค่าใช้จ่ายเขาเป็นยังไงฮะเป็นแสนเลยไหมครับหรือว่าไม่
ในโครงการยาต้านพิษของเราเนี่ยนะฮะทางสปสช.เนี่ยเป็นคนที่จะ ให้งบประมาณมาในการจัดซื้อนะครับแล้วก็เรามีขบวนการวิธีการในการที่จะกระจายยา
ครับ ครับ
นะยาที่เป็นยาเร่งด่วนขณะนี้เนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดทั่วประเทศแล้ว
อืม
ครับ
นะสต็อกอยู่ที่นั่นเลย
อ๋อ
ครับ
ยาที่เร่งด่วนน้อยหน่อยหรือราคาแพงหน่อยนะครับก็จะเก็บไว้ที่โรงพยาบาลศูนย์เร่งด่วนน้อยลงมาอีกนิดนึงแล้วราคาแพงมากก็จะมาเก็บไว้ที่ Ramathibodi ที่เดียว
อืม
ครับ
นะเวลาที่มีปัญหามีเคสซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเขาก็ปรึกษาเข้ามา พอเราปรึกษาเข้ามาเราคิดว่าเป็นยา
อืม จำเป็นจริงๆ
จำเป็นต้องใช้เราก็จะมีงบประมาณในกระบวนการที่จะส่งยานี้ไป
แล้วอย่างในตู้นี้มีอะไรบ้างครับเซรุ่มแก้พิษงู
ครับก็
งูค่ะ
มีเซรั่มแก้พิษงูต่างๆนะฮะ
มีหลาย
และอันนี้แตกต่างจากอันนี้ยังไงครับ
ครับก็จะเห็นนะฮะก็จะมีทั้งงูเห่านะครับ
ก็คือ
อ๋อ
แล้วก็มีงูระบบประสาท
งูที่ออกกับระบบประสาทระบบ
ครับ
งูระบบ
เลือด
ข้างบนนี้นะฮะก็จะมียาที่เอาไว้รักษาภาวะพิษจากไซยาไนด์
อ
ซึ่งรุนแรงมาก
ืม
ครับตายเลยเราเห็นในหนัง
ถ้าได้รับแล้วในเวลาช่วงเวลาสั้นๆถ้าช่วยเหลือไม่ทัน
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถตายได้นะครับยาพวกนี้
ครับ
ค่ะ
เนี่ยบางครั้งเป็นยาที่ใช้ไม่บ่อยฉะนั้นเนี่ย คุณหมอคุณพยาบาลอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย
ก็อาจจะ
ก็เรียกว่ามีผู้เชี่ยวชาญคุมไป
กับยา
ในการใช้ยา
ตลอดจนไปถึงผู้ป่วยเลย
เราก็จะประสานเนื่องจากว่ายาพวกนี้เป็นยาหายากราคาแพงฉะนั้นเราก็จะมีกระบวนการจัดเก็บควบคุมอุณหภูมินะฮะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นอย่างเงี้ยเราจะมีการสแกนก็คือเพื่อ
อ๋อ
ตรวจสอบเช็คอุณหภูมิตลอด
ก็คือลง
อืม
เพื่อให้มั่นใจว่ายาพวกนี้จะอยู่ใน
บันทึก ได้ควบคุมอุณหภูมิอยู่ตลอด
ควบคุมอยู่นะแล้วก็มีอยู่ในคุณภาพดีตลอดเวลาที่จะ
ค่ะ
ครับ
ใช้ครับจะเห็นว่าเรามีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาปรึกษาเราอยู่เรื่อยๆและดูเหมือนปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืมค่ะ ค่ะ
ในขณะเจ้าหน้าที่ของเราคงที่นะฮะ
ครับ
ฉะนั้นเราก็มีการวิเคราะห์จากข้อมูลของเราว่าจริงๆแล้วก็จะมีผู้ป่วยส่วนหนึ่งนะฮะซึ่งไม่ได้รุนแรงมากนัก
ครับ
ค่ะ
นะฮะ ถ้าได้รับคำแนะนำง่ายๆคุณหมอสามารถที่จะดูแลได้ตรงนั้นเองเราก็ได้ทำเป็นพัฒนาใหม่นะฮะเช่นเราก็จะทำเป็นระบบของแชทบอท
อืม ตอบได้
ซึ่งระบบ
คล้ายๆอย่างนั้น
เลย
อัตโนมัตินี้ก็คือใช้ฐานข้อมูลเดียวกัน
ก็จะเป็นฐานข้อมูล ถูกต้อง
แต่
อืม
ถูกครับ
เพื่อ save บุคลากรในการต้องเสียเวลาอ๋อสะดวกด้วย
ถูกครับ ครับ ฮะในขณะเดียวกันถ้าเคสที่หนักมันจะกรองมาว่าอ๋อเคสนี้ควรจะต้องปรึกษากับ
อืม
อ๋อครับ
นักวิทยาศาสตร์ของเราก็จะมาก็จะ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ใช้ได้แล้วเหรอครับอาจารย์
ทำให้ เราจะเริ่มใช้ในเร็วๆนี้
อ๋
กำลังจะเอา
แหละครับนะฮะ เราก็มีแอป
อ
ยอดอะค่ะ
อย่างอื่นร่วมด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเราก็พัฒนาอีกครับว่าในโรคบางโรคที่จำเป็นต้องใช้ test เพื่อจะตรวจทางห้องปฏิบัติการ
ครับ
ค่ะ
แบบง่ายเพื่อจะช่วยวินิจฉัย แล้วก็มีการพัฒนาเทสแบบง่าย
ครับ
นะฮะเพื่อที่จะทำให้คุณหมอเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีในการเพื่อช่วย
ครับ
อืม
วินิจฉัยโรคอันนี้ก็เราก็พัฒนาเสร็จแล้วเราก็ส่งไปให้กับโรงพยาบาล
อันนี้ได้ใช้แล้วทุกประเทศแล้วโอ้
ทั่วประเทศใช้ฟรีครับผมใช้ฟรีแล้ว
ใช้ฟรีด้วย
มีด้วยครับผมอันนี้เป็นพัฒนาของเรานะครับ
ใช้ฟรีด้วย
ครับ
ในแง่ของวิชาการ
ค่ะ
การบริการนะครับนอกจากนั้นก็ต้องเรียนว่าศูนย์วิทยาของเราที่นี่เนี่ยเราได้รับการแต่งตั้งจากองค์การอนามัยโลกนะฮะให้เป็นศูนย์ความร่วมมือขององค์การอนามัยโลกนะฮะใน
ครับ
ค่ะ
การที่จะดูแลและป้องกันภาวะเป็นพิษ ซึ่งก็แปลว่าอนาคตเนี่ยเราคงพัฒนาไปสู่การที่มีความร่วมมือกับต่างประเทศหลายๆครั้งเนี่ยพอต่างประเทศก็มีคนไข้ประเทศเพื่อนบ้านเรามีคนไข้ แต่ว่าไม่มียาต้านพิษเหล่านี้เราก็ส่งจากที่นี่ไปช่วยเขานะครับ ฉะนั้นเราก็จะเป็นศูนย์ความร่วมมือนะฮะใน
อืม
ค่ะ
การที่จะดูแลป้องกันภาวะพิษในภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราจะคงจะพัฒนาไปถึงจุดนั้นครับ
อืม
พูดเลยว่าวันนี้ได้คุยกับอาจารย์แล้วภูมิใจที่ศูนย์พิษวิทยาของ
ใช่ค่ะ
Ramathibodi ทำได้มากขนาดนี้และมีโปรเจกต์ที่กำลังจะก้าวไกลและที่สำคัญที่สุดคือเห็นเลยว่าช่วยคนได้อีกเยอะมากไม่ใช่แค่ในประเทศไทย
จะเยอะ มาก
ทั่วโลกโดยเฉพาะเอ่เชีย
ๆใช
ภูมิใจมากวันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณน้องนุชด้วยนะครับผม
ขอบคุณพี่มิกเช่นกันค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับอย่าลืมติดตามให้ได้ครับว่าครั้งหน้ามิกจะพาไปเยี่ยมชมแผนกไหนของโรงพยาบาล Ramathibodi นะครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ Rama Get Ready เช็คให้ชัวร์เตรียมตัวก่อนมาลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ